เช้าตรู่ที่หมู่บ้านเล็กๆ เสียงไก่ขันปลุกให้วสันต์ลุกขึ้นจากเตียงไม้เก่าๆ เขาเดินไปที่ครัวและมองดูแม่ที่นอนอยู่ในห้องถัดไป เธอดูซูบผอมและอ่อนแรงเพราะอาการป่วยเรื้อรัง วสันต์ถอนหายใจยาวก่อนจะลุกไปเตรียมอาหารเช้า พี่วสันต์หนูไปโรงเรียนก่อนนะคะ เสียงของน้องพิมพ์น้องสาววัยมัธยมดังขึ้น เดี๋ยวพี่ไปส่งเองรอแป๊บนึง วสันต์พูดขณะถือถ้วยข้าวต้มไปวางให้แม่ ไม่เป็นไรค่ะ หนูเดินไปได้ พิมพ์ยิ้มแห้งๆ เพราะรู้ว่าพี่ชายมีภาระมากมาย หลังจากส่งน้องสาวไปโรงเรียน วสันต์เดินกลับมานั่งคิดหนักที่โต๊ะไม้หน้าบ้าน เขารู้ว่าค่ารักษาพยาบาลของแม่เริ่มค้างชำระมากขึ้นเรื่อยๆ และงานรับจ้างรายวันของเขาไม่เพียงพอที่จะจ่าย ถ้าไม่หาเงินเพิ่ม แม่คงต้องหยุดรักษา เขาพูดกับตัวเอง วสันต์คิดถึงญาติพี่น้องที่เคยบอกว่า มีอะไรเดือดร้อนก็มาหา และตัดสินใจลองขอความช่วยเหลือ การขอความช่วยเหลือจากพี่จิตรา วสันต์เดินไปบ้าน พี่จิตรา ญาติข้างๆ ที่เคยบอกว่า เธอพร้อมช่วยเหลือครอบครัวในยามลำบาก บ้านของพี่จิตราสร้างด้วยปูนซีเมนต์ ทาสีสดใส มีรถยนต์จอดอยู่หน้าบ้าน เขาเคาะประตูเบาๆ พี่จิตราอยู่ไหมครับ อ้าว วสันต์ มาหาพี่มีอะไรหรอ จิตราเปิดประตูออกมาพร้อมรอยยิ้ม พี่ครับ ผมมีเรื่องอยากขอความช่วยเหลือ จิตรานั่งลงฟังอย่างตั้งใจ พี่พอจะช่วยผมได้ไหมครับ แค่ยืมเงินสักก้อน ผมจะเอาไปจ่ายค่ารักษาแม่ ผมสัญญาว่าจะรีบหามาคืน รอยยิ้มของจิตราเริ่มหายไป เธอนิ่งเงียบก่อนตอบ น้องวสันต์ พี่เองก็ลำบากเหมือนกัน ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเยอะ ไหนจะส่งลูกเรียน ไหนจะค่าบ้าน พี่คงช่วยไม่ได้จริงๆ วสันต์ฝืนยิ้ม ไม่เป็นไรครับพี่ ผมเข้าใจ การปฏิเสธที่เจ็บปวด หลังจากออกจากบ้านพี่จิตรา วสันต์เดินไปหาลุงชัย ญาติอีกคนที่เคยพูดว่าครอบครัวต้องช่วยกัน ลุงชัยครับ พอจะช่วยเรื่องเงินได้ไหมครับ ผมลำบากจริงๆ ลุงชัยส่ายหน้า ลุงเองก็ต้องเก็บเงินไว้ใช้ในอนาคตนะวสันต์ ลุงเข้าใจว่าเธอลำบาก แต่ทุกคนก็ต้องคิดถึงตัวเองก่อน วสันต์เดินกลับบ้านด้วยความรู้สึกหนักอึ้ง เขานั่งลงข้างแม่ที่ยังนอนหลับ ก่อนจะพูดเบาๆ แม่ครับ ผมลองไปขอความช่วยเหลือจากญาติหลายคนแล้ว แต่ไม่มีใครช่วยเราเลย ทุกคนต่างบอกว่าตัวเองก็ลำบาก แม่ลืมตาขึ้นมามองลูกชาย ลูกไม่ต้องขอโทษใครหรอก ทุกคนมีเหตุผลของตัวเอง เราต้องพึ่งตัวเอง แต่แม่ ผมแค่รู้สึกว่า ตอนที่เราลำบากเราไม่มีใครเลย น้ำเสียงของวสันต์เต็มไปด้วยความผิดหวัง ความมุ่งมั่นที่เริ่มก่อตัว หลังจากถูกปฏิเสธจากทุกคน วสันต์เริ่มตระหนักว่า เขาต้องพึ่งพาตัวเองเท่านั้น เขาเริ่มทำงานหนักขึ้น รับจ้างทุกอย่างที่ทำได้ ไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้าง เก็บของเก่า หรือแม้แต่ขายผลผลิตจากสวนเล็กๆหลังบ้าน พี่จะไม่ยอมให้แม่หยุดรักษา เขาพูดกับน้องสาวในคืนหนึ่ง พิมพ์ยิ้มและพูดทั้งน้ำตา พี่เหนื่อยมากแล้ว หนูจะช่วยพี่เอง วสันต์ยังคงทำงานหนักทุกวัน เพื่อดูแลแม่และน้องสาว แม้ว่าเขาจะไม่ได้รับความช่วยเหลือจากญาติพี่น้องเลยก็ตาม สักวันหนึ่ง เราจะต้องไม่พึ่งใครอีก เขาบอกกับตัวเองขณะมองดูพระอาทิตย์ตกดิน การเริ่มต้นจากศูนย์ หลังจากถูกปฏิเสธจากญาติพี่น้อง และต้องเผชิญหน้ากับความลำบาก วสันต์ตัดสินใจไม่ยอมแพ้ เขามองไปรอบตัวและคิดถึงสิ่งที่เขามีอยู่ ถ้าไม่มีใครช่วยเรา ก็ต้องช่วยตัวเอง วสันต์พูดกับตัวเองขณะนั่งมองท้องฟ้าในยามเย็น งานรับจ้างและความพยายามไม่สิ้นสุด วันรุ่งขึ้น วสันต์เริ่มตระเวนหางานรับจ้างในหมู่บ้าน เขาไปหาลุงเดช เจ้าของสวนผลไม้ ลุงครับ พอมีงานให้ผมทำบ้างไหม ผมทำได้ทุกอย่าง ลุงเดชมองเขาด้วยความเห็นใจ เอาสิ ช่วงนี้ลุงต้องการคนช่วยเก็บผลไม้ ไปเริ่มพรุ่งนี้เช้าเลย วสันต์รับงานทุกอย่างที่ลุงเดชมอบหมาย ไม่ว่าจะเป็นเก็บผลไม้ ขนถุงปุ๋ย หรือซ่อมรั้วในสวน เขาทำงานหนักตั้งแต่เช้าจรดเย็น และใช้เงินที่ได้อย่างระมัดระวัง การเริ่มต้นเก็บของเก่าขาย ในวันหยุดจากงานสวน วสันต์เริ่มเก็บของเก่าขาย เขาเดินตามถนนใหญ่ในหมู่บ้านพร้อมรถเข็นเล็กๆ ที่เขาทำขึ้นเอง พี่วสันต์ พี่จะเก็บของเก่าทำไมหรอคะ เด็กหญิงตัวเล็กในหมู่บ้านถาม ก็เพื่อหาเงินไงลูก ถ้าเราขยันทำทุกอย่างที่ทำได้ เราก็จะผ่านความยากลำบากไปได้ คำพูดของวสันต์เริ่มทำให้ชาวบ้านบางคนมองเขาในมุมใหม่ แม้จะมีบางส่วนยังหัวเราะเยาะ คนแบบวสันต์มีแต่ความขยันก็คงไปได้ไม่ไกลหรอก เสียงจากกลุ่มชาวบ้านดังขึ้น แต่เขาไม่สนใจ เขายังคงเดินหน้าทำงานทุกอย่างที่ทำได้ การเรียนรู้และการลงทุน ในช่วงที่ว่างจากงาน วสันต์เริ่มอ่านหนังสือเกี่ยวกับการลงทุนและธุรกิจ เขาไปยืมหนังสือจากห้องสมุดในตัวเมือง และนั่งเรียนรู้ด้วยตัวเอง การลงทุนมันยากไหมครับ วสันต์ถามคนขายหนังสือในตลาด ไม่ยากหรอกอยู่ที่ใจ ถ้าเธอพร้อมจะเสี่ยงและเรียนรู้เธอก็ทำได้ วสันต์เริ่มลงทุนเล็กๆจากเงินที่เขาเก็บได้ เช่น การซื้อผลผลิตจากชาวบ้านในราคาถูก และขายต่อในตลาดตัวเมือง การสร้างธุรกิจร้านขายอุปกรณ์การเกษตร หลังจากสะสมเงินได้ก้อนหนึ่ง วสันต์ตัดสินใจเริ่มธุรกิจร้านขายอุปกรณ์การเกษตร เขาเช่าพื้นที่เล็กๆใกล้ตลาดในหมู่บ้าน และเริ่มขายปุ๋ย เครื่องมือทำสวน และเมล็ดพันธุ์ พี่วสันต์ขายปุ๋ยยังไงให้คนซื้อเยอะหรอคะ เด็กหญิงในหมู่บ้านถาม ก็ต้องเข้าใจว่าคนต้องการอะไร แล้วให้สิ่งนั้นในราคาที่พวกเขาจ่ายได้ วสันต์ใช้เวลาศึกษาตลาด และพูดคุยกับลูกค้าอย่างจริงใจ ธุรกิจของเขาเริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ความสำเร็จที่เปลี่ยนชีวิต หลังจากหลายปีของความพยายาม ร้านขายอุปกรณ์การเกษตรของวสันต์กลายเป็นธุรกิจใหญ่ในหมู่บ้าน เขาสามารถซื้อบ้านหลังใหม่ที่ใหญ่ขึ้น และมีรถยนต์คันใหม่ที่ใช้ขนส่งสินค้า พี่วสันต์เก่งจริงๆเลยค่ะ ตอนนี้ใครๆก็พูดถึงร้านของพี่ เด็กในหมู่บ้านพูดด้วยรอยยิ้ม ไม่ใช่เพราะพี่เก่งหรอก มันเป็นเพราะพี่ไม่ยอมแพ้ต่างหาก วสันต์ตอบ เขายังไม่ลืมครอบครัว เขาส่งน้องสาวเรียนจนจบ และแม่ของเขาได้รับการรักษาจนสุขภาพดีขึ้น การช่วยเหลือชุมชน วสันต์ไม่เพียงแต่ดูแลครอบครัวของตัวเอง เขายังเริ่มช่วยเหลือคนในชุมชน เช่น บริจาคปุ๋ยให้กับชาวบ้านที่ลำบาก หรือสนับสนุนกิจกรรมในหมู่บ้าน วสันต์ นี่มันช่วยได้เยอะเลยนะ ลุงเดชพูดขณะรับปุ๋ยที่วสันต์มอบให้ ผมก็แค่ตอบแทนคนที่เคยช่วยผมตอนผมลำบากครับ วันหนึ่ง ขณะนั่งพูดคุยกับแม่ที่บ้าน วสันต์พูดขึ้น แม่ครับ ผมดีใจที่เราผ่านช่วงเวลานั้นมาได้ แต่ผมก็ยังจำได้ว่ามันยากแค่ไหน แม่ยิ้มและพูด ลูกไม่เพียงแค่ผ่านมาได้ แต่ลูกทำให้ตัวเองเติบโตขึ้นอย่างที่แม่ภูมิใจมาก ความพยายามและความไม่ยอมแพ้ทำให้วสันต์เปลี่ยนชีวิตจากความยากลำบากเป็นความสำเร็จ เขากลายเป็นตัวอย่างของคนที่เริ่มจากศูนย์ และสร้างคุณค่าให้กับตัวเองและชุมชน เสียงลือเรื่องความสำเร็จของวสันต์ ข่าวความสำเร็จของวสันต์แพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน เขาไม่ได้เป็นแค่คนที่สร้างธุรกิจจนร่ำรวย แต่ยังกลายเป็นคนที่ชาวบ้านมองว่า พึ่งพาได้ มีทั้งบ้านหลังใหญ่ รถยนต์คันใหม่และชีวิตคู่ที่ดูมั่นคง ในช่วง1 เดือนที่ผ่านมา ญาติพี่น้องที่เคยห่างหาย เริ่มกลับมาหาวสันต์ บ้างโทรศัพท์มาพูดคุย บ้างแวะมาที่บ้านโดยไม่ได้บอกล่วงหน้า การกลับมาของพี่จิตรา เย็นวันหนึ่ง ขณะที่วสันต์นั่งพักอยู่ในสวนหน้าบ้าน เสียงรถมอเตอร์ไซค์ก็ดังขึ้นที่หน้าประตู พี่จิตราเดินลงมาพร้อมกับถุงผลไม้ในมือ วสันต์น้องเก่งมากเลยนะ พี่ภูมิใจในตัวน้องจริงๆ เธอพูดด้วยรอยยิ้มกว้าง วสันต์ที่นั่งอยู่มองเธอด้วยสายตาสงบ ก่อนจะยิ้มแห้งๆ และพูดว่า พี่มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าครับ จิตราหัวเราะเบาๆ โอ๊ย ไม่ใช่แบบนั้นหรอก พี่แค่มาหาน้องคิดถึงนะ วสันต์นิ่งไปสักพักก่อนพูด ถ้างั้นพี่นั่งก่อนนะครับ ผมจะไปเอาน้ำดื่มมาให้ คำขอที่ตามมา หลังจากพูดคุยเรื่องทั่วไปได้ไม่นาน จิตราก็เริ่มเข้าเรื่อง พี่มีเรื่องปรึกษานิดหน่อย เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่ดูเกรงใจ ครับ ว่าไงครับ วสันต์ถาม พอดีลูกพี่กำลังจะเปิดร้านกาแฟในตัวเมือง แต่ยังขาดเงินทุน ถ้าน้องช่วยได้ พี่สัญญาว่าจะคืนให้นะ วสันต์หยุดคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆ พี่ต้องการเท่าไหร่ครับ ก็ไม่เยอะหรอก แค่สัก 50,000 ญาติพี่น้องคนอื่นๆ ที่แวะมาหาสู่ หลังจากการมาเยือนของพี่จิตรา ญาติคนอื่นๆ ก็เริ่มทยอยมาหาวสันต์เช่นกัน วันหนึ่ง ลุงชัยเดินเข้ามาพร้อมกับรอยยิ้มกว้าง วสันต์ลุงได้ยินว่าหลานรวยแล้ว ดีใจแทนแม่ของหลานจริงๆ ลุงมีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าครับ วสันต์ถาม ลุงชัยหัวเราะเบาๆ เออ พอดีภรรยาลุงป่วยหนัก ต้องการเงินรักษาด่วน แต่บ้านลุงไม่มีเงินเหลือเลย หลานพอจะช่วยได้ไหม บทสนทนาอื่นๆ ที่สะท้อนความเปลี่ยนแปลงในท่าทีของญาติพี่น้อง เย็นวันต่อมา วสันต์ได้พบกับป้าจันญาติอีกคนที่ไม่เคยติดต่อมาเป็นเวลาหลายปี วสันต์หลานดูดีขึ้นมากเลยนะ ช่างเป็นคนขยันจริงๆ ขอบคุณครับป้า มีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าครับ ป้าจันหัวเราะ ก็พี่ชายของป้าจะซื้อรถใหม่ แต่ยังขาดเงินดาวน์อยู่ หลานพอจะช่วยได้ไหม ความรู้สึกที่ขัดแย้งในใจของวสันต์หลังจากญาติพี่น้องหลายคนเริ่มกลับมาขอความช่วยเหลือ วสันต์รู้สึกสับสนและขัดแย้งในใจ เขาจำได้ว่า ตอนที่ครอบครัวของเขาลำบาก ไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วย ในคืนนั้นเขานั่งคุยกับแม่ แม่ครับ ทำไมตอนที่เราลำบาก ญาติพี่น้องถึงไม่มีใครช่วยเราเลย แต่พอตอนนี้ทุกคนกลับมาหาเรา แม่ถอนหายใจ แม่เข้าใจว่าลูกเจ็บปวด แต่คนเรามักจะเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ บางครั้งเขาอาจจะมีเหตุผลของเขา แต่สิ่งที่ลูกต้องคิดคือ ลูกอยากช่วยเขาเพราะอะไร หนูอยากช่วย แต่ไม่ใช่เพราะพวกเขาเคยช่วยหนู เพราะพวกเขาไม่เคย วสันต์พูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น การตัดสินใจของวสันต์ในเช้าวันรุ่งขึ้น ญาติพี่น้องรวมตัวกันที่บ้านของวสันต์ทุกคนมาพร้อมกับรอยยิ้มและคำพูดชื่นชม วสันต์น้องเป็นตัวอย่างที่ดีจริงๆ พี่ภูมิใจในตัวน้องมาก จิตราพูด ผมขอบคุณครับที่พี่ภูมิใจในตัวผม วสันต์ตอบ น้องพอจะช่วยเรื่องที่พี่ปรึกษาได้ไหม จิตราถาม วสันต์นิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพูด ผมจะช่วยในสิ่งที่จำเป็น แต่ผมอยากให้ทุกคนรู้ว่า ความช่วยเหลือที่ดีไม่ใช่แค่เงิน แต่คือการที่เรายืนอยู่เคียงข้างกันในยามที่ลำบาก ซึ่งผมหวังว่าวันหนึ่ง เราจะเป็นครอบครัวที่ช่วยเหลือกันในแบบนั้น การกลับมาของญาติพี่น้องสร้างความขัดแย้งในใจของวสันต์แต่เขาเลือกที่จะมองไปข้างหน้า และใช้ความสำเร็จของตัวเองเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้าง ความคิดที่ค้างคาใจ หลังจากญาติพี่น้องหลายคนมาขอความช่วยเหลือ วสันต์นั่งอยู่ในห้องทำงานของตัวเอง มองดูบัญชีรายรับรายจ่ายบนโต๊ะ แต่จิตใจของเขากลับไม่ได้จดจ่ออยู่กับตัวเลขเหล่านั้น ทำไมทุกคนถึงเพิ่งมาหาเราตอนนี้ เขาคิดในใจ ภาพในอดีตที่เขาเคยเดินไปขอความช่วยเหลือจากญาติ แต่ถูกปฏิเสธยังคงวนเวียนอยู่ในหัว มันสร้างความเจ็บปวดที่เขาไม่อาจลืม การพูดคุยกับแม่ ในเย็นวันนั้นวสันต์เดินเข้าไปที่ห้องแม่ ที่กำลังนั่งปักผ้าอยู่ เขานั่งลงข้างๆ และพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนล้า แม่ครับ ทำไมตอนเราลำบาก ไม่มีใครยอมช่วยเราเลย แต่พอเราสบายทุกคนกลับมาขอความช่วยเหลือ แม่หยุดปักผ้า และมองหน้าลูกชายด้วยสายตาอ่อนโยน ลูกเอ๋ย คนเรามักจะเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ แต่มันไม่ยุติธรรมเลยนะครับแม่ ตอนที่เราลำบาก พวกเขาก็ปิดประตูใส่หน้าเรา แต่ตอนนี้กลับมาพูดดีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น วสันต์พูดด้วยน้ำเสียงที่ปนไปด้วยความเจ็บปวด แม่เข้าใจลูกว่าลูกเจ็บปวด แต่สิ่งที่ลูกต้องคิดคือ ลูกจะช่วยเขาเพราะลูกอยากช่วย หรือจะเก็บความเจ็บนั้นไว้ตัดสินใจ วสันต์นิ่งเงียบไปสักพักก่อนจะพูด ผมอยากช่วยครับแม่ แต่ผมก็อดคิดไม่ได้ว่าพวกเขามาหาเราเพราะอะไร ถ้าเราไม่มีเงินพวกเขาจะยังมาหาเราไหม แม่ยิ้มบางๆ คนเราไม่ได้เหมือนกันทุกคน บางคนมาหาเพราะหวังผล บางคนมาหาเพราะเขาอาจรู้สึกผิดในสิ่งที่เขาเคยทำกับเรา แต่สิ่งสำคัญคือ ลูกต้องถามตัวเองว่าสิ่งที่ลูกทำจะทำให้ลูกสบายใจหรือเปล่า คืนนั้นวสันต์นั่งอยู่หน้าบ้าน มองดูดวงดาวบนท้องฟ้า และคิดถึงคำพูดของแม่ ถ้าฉันช่วยพวกเขา ฉันจะรู้สึกดีขึ้นจริงๆไหม หรือมันจะทำให้ฉันรู้สึกเหมือนถูกเอาเปรียบอีกครั้ง เขาเริ่มพิจารณาถึงสิ่งที่เขาต้องการทำ การพูดคุยกับน้องสาว น้องพิมพ์ที่ตอนนี้เรียนจบและทำงานในเมือง เดินกลับมาหาวสันต์ในวันหยุดสุดสัปดาห์ พี่วสันต์ดูเครียดจังมีอะไรหรือเปล่าคะ ก็เรื่องญาติพี่น้องนั่นแหละ พี่ไม่รู้ว่าควรทำยังไงดี พิมพ์นั่งลงข้างๆและพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง พี่ก็รู้นี่ว่าตอนเราลำบากพวกเขาไม่ได้ช่วยเราเลย ทำไมพี่ต้องช่วยพวกเขาด้วย มันไม่ง่ายแบบนั้นหรอกพิมพ์ พี่ไม่อยากให้ความเจ็บปวดในอดีตมาทำให้พี่กลายเป็นคนใจแคบ แต่มันก็ไม่แฟร์นะพี่ ที่พวกเขาจะมาหาเราก็ต่อเมื่อเรามีเงิน พิมพ์พูดด้วยน้ำเสียงขัดใจ พี่รู้ แต่แม่บอกพี่ว่าเราควรช่วยเพราะรู้สึกอยากช่วย ไม่ใช่เพราะเรารู้สึกถูกบังคับ พี่แค่อยากหาวิธีที่จะทำให้พี่รู้สึกว่าสิ่งที่พี่ทำมันถูกต้อง การตัดสินใจช่วยเหลือในแบบของตัวเอง ในคืนวันหนึ่ง วสันต์ตัดสินใจเขียนรายชื่อญาติพี่น้องที่มาขอความช่วยเหลือและแบ่งลำดับความสำคัญของความช่วยเหลือนั้น ฉันจะช่วยในสิ่งที่จำเป็นจริงๆ ไม่ใช่ช่วยเพราะเขาพูดดี เขาวางแผนที่จะช่วยเหลือเฉพาะกรณีที่เกี่ยวข้องกับชีวิต ความเป็นอยู่ที่จำเป็น เช่น ค่ารักษาพยาบาลหรือการศึกษา แต่จะปฏิเสธคำขอที่ไม่เกี่ยวข้องกับความจำเป็น เช่น การเปิดร้านหรือซื้อของฟุ่มเฟือย การเผชิญหน้ากับญาติพี่น้องอีกครั้ง วันต่อมา วสันต์นัดญาติพี่น้องที่เคยมาขอความช่วยเหลือให้มาพบกันที่บ้าน เขาเตรียมใจที่จะพูดในสิ่งที่เขาคิด ผมดีใจที่ทุกคนกลับมาหาผม แต่ผมก็อยากให้ทุกคนรู้ว่า ผมไม่ได้ช่วยเพราะผมรวย แต่เพราะผมอยากช่วยจริงๆ จิตราเริ่มพูด วสันต์พี่ขอบคุณที่น้องไม่โกรธพี่ในสิ่งที่พี่เคยทำ ผมไม่ได้โกรธพี่ แต่ผมอยากให้พี่เข้าใจว่า ความช่วยเหลือไม่ใช่แค่เงินทอง มันคือความสัมพันธ์ที่เราต้องดูแลกันตั้งแต่ต้น ไม่ใช่แค่ในตอนนี้ที่เราต้องการอะไรบางอย่าง ญาติคนอื่นๆนั่งเงียบ ก่อนจะเริ่มพูดถึงสิ่งที่พวกเขารู้สึกผิดในอดีต การพูดคุยกับแม่ช่วยให้วสันต์เข้าใจว่า การช่วยเหลือไม่ใช่เรื่องของการพิสูจน์ตัวเองหรือการแก้แค้น แต่เป็นการเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง และทำให้ตัวเองสบายใจ วสันต์เริ่มมองความสัมพันธ์กับญาติพี่น้องในมุมใหม่ แม้ว่าในอดีตจะเจ็บปวด แต่เขาเลือกที่จะไม่ให้มันเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิต ญาติพี่น้องรวมตัวกันที่บ้านวสันต์ บรรยากาศในเย็นวันหนึ่งเต็มไปด้วยความครึกครื้น ญาติพี่น้องของวสันต์ต่างพากันมาที่บ้านของเขา บางคนนำของฝากเล็กๆน้อยๆมา บางก็พูดคุยหัวเราะร่าเหมือนพวกเขาไม่เคยห่างหายกันไป บ้านของวสันต์สวยมากเลยนะ แถมรถคันใหม่นั่นก็หรูหราสุดๆ เสียงของพี่จิตราดังขึ้น ใช่ๆๆน้องวสันต์นี่เก่งจริงๆ ญาติอีกคนพูดเสริม วสันต์ที่ยืนฟังอยู่มองบรรยากาศรอบตัวด้วยความรู้สึกปะปน ทั้งอบอุ่นและขมขื่นในเวลาเดียวกัน การเปิดใจของวสันต์ หลังจากที่ญาติพี่น้องนั่งคุยกันได้สักพัก วสันต์ตัดสินใจพูดความในใจที่เขาเก็บไว้มานาน ผมรู้สึกดีใจนะครับ ที่ทุกคนกลับมาหาผม แต่ผมก็อยากถามทุกคนตรงๆว่า ทำไมตอนที่ผมลำบาก ทุกคนถึงไม่เคยยื่นมือเข้ามาช่วยเลย เสียงพูดคุยรอบห้องเงียบลงทันที ทุกคนมองหน้ากันด้วยความลำบากใจ จิตราเป็นคนแรกที่พูด ตอนนั้นพวกเราก็ลำบากเหมือนกัน แต่ตอนนี้พวกเราต้องการน้องจริงๆ ความจริงที่เจ็บปวด วสันต์มองหน้าญาติทุกคนก่อนพูดต่อ ผมไม่ได้อยากโกรธใครหรอกครับ ผมแค่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวควรจะเป็นมากกว่านี้ เราควรช่วยเหลือกันตั้งแต่แรก ไม่ใช่แค่ตอนที่อีกฝ่ายมีอะไรให้ แต่ตอนนี้เราขอความช่วยเหลือจากน้อง เพราะเราจำเป็นจริงๆ ลุงชัยพูดด้วยน้ำเสียงที่ดูจริงใจ ผมเข้าใจครับว่าทุกคนมีความลำบากในช่วงนั้น แต่สิ่งที่ผมรู้สึกคือ ตอนนั้นเราไม่มีใครเลย ผมต้องลุกขึ้นมาสู้ด้วยตัวเอง ในขณะที่ผมหวังแค่เพียงคำปลอบโยนหรือความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆ ญาติพี่น้องบางคนเริ่มหลบสายตา เพราะรู้สึกผิดที่ถูกกระตุ้นขึ้นมา การตัดสินใจช่วยเหลือ หลังจากพูดความในใจจนหมด วสันต์ตัดสินใจว่าเขาจะช่วยเหลือในสิ่งที่จำเป็นจริงๆ ผมไม่อยากปฏิเสธทุกคนครับ ผมเข้าใจว่าทุกคนมีปัญหา และผมยินดีที่จะช่วยในสิ่งที่ผมช่วยได้ แต่ผมขอพูดตรงๆว่าผมอยากให้ทุกคนคิดถึงความสัมพันธ์ในครอบครัวให้มากกว่านี้ ไม่ใช่แค่ในเวลาที่มีอะไรต้องการ จิตรานั่งเงียบไปสักพักก่อนพูด พี่ขอโทษนะวสันต์ พี่รู้ว่าพี่เคยทำผิดในอดีต พี่ไม่ได้มองเห็นความยากลำบากของเธอเลย ตอนนี้พี่รู้แล้วว่าครอบครัวควรสำคัญตั้งแต่วันแรก ไม่ใช่แค่ตอนเราต้องการอะไร การช่วยเหลือในรูปแบบที่เหมาะสม วสันต์ตัดสินใจช่วยค่ารักษาพยาบาลให้ลุงชัย และสนับสนุนเงินลงทุนเล็กๆให้พี่จิตราสำหรับเริ่มต้นธุรกิจร้านกาแฟ แต่เขาไม่ได้ให้ทั้งหมดตามที่พวกเขาต้องการ ผมยินดีช่วยพี่จิตรา แต่ผมขอให้พี่ทำบัญชีแสดงค่าใช้จ่ายทั้งหมดก่อน แล้วผมจะช่วยเท่าที่เหมาะสม ขอบคุณมากนะวสันต์ จิตราพูดด้วยน้ำเสียงที่ดูโล่งใจ บทสนทนาที่เปลี่ยนมุมมองของญาติพี่น้อง ลุงชัยพูดขึ้นหลังจากได้รับความช่วยเหลือ น้องวสันต์ลุงไม่รู้จะพูดยังไงดี แต่ลุงอยากขอโทษที่เคยปฏิเสธเธอในตอนนั้น ลุงคิดว่าลุงเองก็ลำบาก แต่ลุงลืมไปว่าเธอลำบากกว่าลุง ผมไม่เคยโกรธลุงครับ แต่ผมอยากให้เราเรียนรู้จากเรื่องนี้ ครอบครัวคือคนที่เราควรช่วยเหลือกันเสมอ ไม่ใช่แค่ในเวลาที่เราได้รับผลประโยชน์ การพูดคุยกันครั้งนี้ทำให้วสันต์ได้ระบายความในใจ และสร้างความเข้าใจใหม่ในความสัมพันธ์ญาติพี่น้อง แม้เขาจะยังคงเจ็บปวดกับอดีต แต่เขาเลือกที่จะก้าวข้ามมัน และช่วยเหลือในสิ่งที่เขาทำได้ ญาติพี่น้องบางคนเริ่มตระหนักถึงความผิดพลาดในอดีต และพยายามฟื้นฟูความสัมพันธ์ด้วยความจริงใจมากขึ้น ความสงบหลังความวุ่นวาย หลังจากวันที่ญาติพี่น้องรวมตัวกันเพื่อพูดคุยและขอความช่วยเหลือ บรรยากาศในบ้านของวสันต์กลับมาสงบลงอีกครั้ง เขานั่งอยู่ในสวนหน้าบ้าน มองดูต้นไม้ที่เขาปลูกไว้ตั้งแต่เริ่มสร้างบ้านหลังนี้ เสียงลมพัดผ่านใบไม้ทำให้จิตใจของเขาสงบ วสันต์หยิบสมุดเล่มเก่าที่เขาใช้จดบันทึกช่วงเวลาที่ยากลำบากในอดีตขึ้นมาเปิดอ่าน วันที่ฉันเดินไปหาพี่จิตราด้วยความหวัง แต่กลับได้รับคำปฏิเสธ วันที่ฉันต้องเก็บของเก่าขายเพียงเพื่อให้ได้เงินมาซื้อยารักษาแม่ เขายิ้มบางๆกับตัวเอง ไม่ใช่เพราะความสุข แต่เพราะเขาตระหนักได้ว่า ชีวิตที่ผ่านมาสอนเขามากมาย วันหนึ่งพี่จิตราเดินเข้ามาหาที่บ้านโดยไม่ได้บอกล่วงหน้า วสันต์พี่ขอคุยด้วยหน่อย ครับพี่มีอะไรหรือเปล่า จิตรานั่งลงและพูดด้วยน้ำเสียงจริงใจ พี่รู้ว่าพี่เคยทำผิดในอดีต ตอนที่น้องลำบาก พี่กลับไม่ยื่นมือช่วย ทั้งที่พี่ควรทำมากกว่านี้ พี่เสียใจจริงๆ พี่อย่าคิดมากเลยครับ สิ่งที่ผ่านมาแล้วเรากลับไปแก้ไม่ได้ แต่เรายังทำให้อนาคตดีขึ้นได้ จิตราน้ำตาคลอ ขอบคุณที่น้องไม่โกรธพี่ พี่สัญญาว่าจากนี้พี่จะเป็นญาติที่ดีกว่านี้ หลังจากการพูดคุย ญาติพี่น้องหลายคนเริ่มเปลี่ยนมุมมองต่อวสันต์ พวกเขาไม่ได้มองเขาเป็นเพียงแหล่งทรัพยากรอีกต่อไป แต่เริ่มมองเห็นคุณค่าของความพยายามและความจริงใจที่เขามี ลุงชัยที่เคยเข้ามาขอเงิน เริ่มกลับมาพูดคุยโดยไม่ได้หวังผลประโยชน์ วสันต์ ลุงแค่อยากมาดูหลานไม่ได้ต้องการอะไรเลยนะ ลุงมาหาได้เสมอครับ ไม่ต้องกังวล วสันต์ตอบพร้อมรอยยิ้ม ในเย็นวันหนึ่ง วสันต์นั่งคุยกับแม่ หลังจากวันทำงาน แม่ครับ ผมคิดว่าผมเข้าใจสิ่งที่แม่พยายามสอนผมแล้ว เรื่องอะไรหรอ เรื่องที่แม่บอกว่า ความสัมพันธ์ในครอบครัว ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครทำอะไรให้เรา แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราพร้อมจะให้อภัยและสร้างสิ่งดีๆร่วมกันไหม แม่ยิ้ม ใช่แล้วลูก ครอบครัวไม่ได้สมบูรณ์แบบเสมอ แต่ถ้าเราให้โอกาสกัน เราก็ยังมีโอกาสสร้างความสุขร่วมกันได้ หลังจากนั้น วสันต์เริ่มชักชวนญาติพี่น้องมาทำกิจกรรมร่วมกัน เช่น การปลูกผักที่แปลงชุมชนหรือการช่วยเหลืองานวัดในหมู่บ้าน นี่มันสนุกกว่าที่คิดนะ ลุงชัยพูดขณะขุดดินในแปลงผัก พวกเราน่าจะทำแบบนี้ตั้งนานแล้ว จิตราพูดเสริม กิจกรรมเล็กๆเหล่านี้ช่วยสร้างความสัมพันธ์ใหม่ที่แข็งแกร่งและจริงใจขึ้น ในเช้าวันหนึ่ง วสันต์นั่งอยู่หน้าบ้าน มองดูญาติพี่น้องที่เดินไปมาพร้อมรอยยิ้ม เขารู้สึกถึงความอบอุ่นที่เขาไม่เคยได้สัมผัสในอดีต ความสัมพันธ์ในครอบครัวที่แท้จริง ไม่ใช่การหวังผลประโยชน์ แต่คือการช่วยเหลือซึ่งกันและกันด้วยความจริงใจ เขาพูดกับตัวเอง วสันต์พิสูจน์ให้เห็นว่า ความสัมพันธ์ที่แท้จริงในครอบครัว ควรมีพื้นฐานจากความช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่ใช่การแสวงหาผลประโยชน์ ญาติพี่น้องบางคนเริ่มตระหนักถึงความผิดพลาดในอดีต และพยายามฟื้นฟูความสัมพันธ์กับวสันต์ด้วยความจริงใจ แม้ความเจ็บปวดในอดีตจะไม่หายไป แต่ทุกคนเลือกที่จะก้าวข้ามและสร้างความสัมพันธ์ใหม่ที่แข็งแกร่งกว่าเดิม